ตึกเขาสวยนะที่เนี่ย เมืองเนี้ย โอ้ย เขาจะมีสเต็ปให้เช่า ให้หยอดตังค์ คนเยอะเหมือนกัน ตอนนี้เราเข้ามาอยู่ตรงไอ้แหล่งช้อปปิ้งละ ร้านอาหารเขาตอนนี้มันเข้าเทศกาล เขาก็จะจัดอย่างสวยงาม น่ะลูกเราหลานเรา ตอนนี้เราพากันหาร้านที่ว่า น่ากินน่ากิน หิว เขาจัด หน้าร้านอาหารเขาจัดแล้วมีโคมไฟสำหรับนั่งข้างนอกได้ สบาย เขาจะจุดโคมไฟ
Wat wil jij? Kijk maar eens naar het bord.
มาดูเมนูจีน วันนี้จะกินอาหารจีน
Ah ja, dat is ook goed. Spicy, de
อาหารจีน
Ik ga gewoon voor de chicken ramen dan.
ปล่อยจะจัดอะไรดี
Welke wil jij?
เอา
Kies.
อะไรก็ได้
Ik ga noedelsoep bestellen voor Leon.
อาหารมาแล้วของหลานอันนี้ของหลาน
Wil je ook een stukje? 24.
Nee, ik wil
Genoeg batterijen in zit?
หลานกินตะเกียบไม่เป็น จับสองมือเลยครับ เลียเลยครับ
Is it mayo? I feel it. I want
Kan je mayonaise?
มาแล้วอาหารดูหน้าตาสวยงาม อะไรนะร้านอะไรนะจีน จีนหรือญี่ปุ่นเนี่ยไม่รู้
Ja, Leon zijn 5 minuten zijn ook voor.
ก๋วยเตี๋ยวไก่ ดูช้อนเขาสิเหมือนสารพีบ้านเราเนี่ย มันก็จะกินยากหน่อยนึงนะ
Noedels? Ik wou geen noedels. Alleen maar noedels, geen noedelsoep.
Maar ik moet betalen, hè. Hoeveel is het?
Ja!
เลียนเล็ก สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
Wil jij
เขารำคาญเด็ก เด็กมันเจียวจ้าว
kikker?
กินเสร็จเรียบร้อย อาหารเจแปน
Jij bent best wel. Maar in de kikker springen. Moeten wij nu helemaal terug gaan?
มาจูบอะไรกันอีกตรงนี้ <laughs> ไปกลับ พาหลานไปเล่นของเล่น กดไลค์กดแชร์ให้ยายแคทด้วยนะคะ